ให้กับกลุ่มพี่น้องผู้เสียหาย และจะเป็นผู้รับมอบอำนาจในการแจ้งความบางส่วนด้วย นะครับ เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวต้องรอ ผู้เสียหายมาให้ครบ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นว่ามีผู้เสียหายจำนวนมาก ประมาณไหนที่ วันนี้มาบางส่วนนะ ถ้ามาทั้งหมดโรงพักไม่พอใส่นะ
อ๋
ครับ
โอ้โ
อ
นะครับ เพราะ
ห
ค่ะ
ว่าการการเสียหายตรงนี้มันไปทั่วทั้งจังหวัดน่าจะทั่วประเทศนะ
ค่ะ ค่ะ
เท่าที่ทราบคือทั่วประเทศเลยนะครับ
คดีใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
อ๋อคดีใหญ่นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยต้องมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเป็นคนเสียหายอยู่ที่สกลนครด้วยส่วนใหญ่
อ๋อเป็นเป็นคนในส่วนพื้นที่นี้อยู่แล้ว
นะครับผมเอง ส่วนพื้นที่ส่วนใหญ่ที่มาวันนี้
ค่ะ
ส่วนอื่นก็จะมาจากนครพนมบ้าง
ค่ะ ค่ะ
มุกดาหารบ้างอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ซึ่งผมก็ยินดีช่วยเหลือทุกทุกส่วน เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ความเดือดร้อนเสียหายเดียวกันนะครับ
โอเค
เดี๋ยวไงเดี๋ยวตามติดๆนะครับ
โอเค
อย่าลืมตามติดๆนะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวรอผู้เสียหายมาครบก่อนอย่ากระ
ห้ามกระพริบตาใช่ไหมคะ
ห้ามกระพริบตาอ๋อ
พริบตาได้ยินข่าวว่าป้าแตนกับเมเดย์ก็มา
ใช่ค่ะกำลัง
ครับ
นะครับ วันนี้ออกมาทำ
ตามมาอยู่นะคะตอนนี้
กำลังตามมา
คอนเทนต์
ค่ะ
นอกสถานที่ด้วยนะครับ โอ
ค่ะ
ค่ะ
เคครับ โอเค เดี๋ยวลองตามดู
โอ
ขอบคุณ
นะครับ
เคค่ะขอบพระคุณ
ค่ะนะคะ